คุณผู้ชมคะสถานการณ์ระหว่างฮ่องกงและ จีนตึงเครียดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่อังกฤษประกาศว่ามีแนวทางที่เตรียมจะรับคนฮ่องกงประมาณ สาม ล้านคนเข้าไปเป็นพลเมืองอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษวันนี้เอกอัครราชเอกอัครราชทูตจีนประจำอังกฤษออกมาตอบโต้นะคะว่าการตัดสินใจของอังกฤษเท่ากับการแทรกแซงกิจการภายในของจีนค่ะ
China has never interfered in the internal affairs of other countries, including the U K. And we hope the U K will also abide by this principle. The U K side knows well that Hong Kong is no longer under its colonial rule, and that Hong Kong has returned to China and is now part of China. The U K government keeps making irresponsible remarks on Hong Kong affairs through its so-called six-monthly report on Hong Kong, make unwarranted accusations against the national security law for Hong Kong S A R, and even talks about changing the arrangement for British national overseas passport holders in Hong Kong. These moves constitute a gross interference in China's internal affairs and openly trample on the basic norms governing international relations. The Chinese side has lodged solemn representation to the U K side to express its grave concern and strong opposition. I want to emphasize that Hong Kong is a part of China. Hong Kong affairs are China's internal affairs and brook no external interference.
ส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนจากหลิวเซียวหมิงเอกอัครราชทูตจีนประจำอังกฤษนะคะ โดยย้ำว่าที่อังกฤษเสนอเส้นทางให้คนฮ่องกง สาม ล้านคนได้รับสิทธิพลเมืองของอังกฤษเท่ากับการแทรกแซงกิจการภายในของจีน ข้อเสนอของอังกฤษนี้เกิดขึ้นหลังจากกฎหมายความมั่นคงมีผลบังคับใช้ในฮ่องกงค่ะโดยคนที่ไม่เห็นด้วยระบุว่ากฎหมายใหม่ส่งผลต่อเสรีภาพของฮ่องกง อย่างโจชัววองหนึ่งในแกนนำที่ออกมาต่อต้านกฎหมายเรียกร้องให้นานาชาติสนับสนุนฮ่องกงมากขึ้นและขอให้คนฮ่องกงไม่ยอมสยบต่อรัฐบาลจีน เอกอัครราชทูตจีนเตือนอังกฤษด้วยค่ะว่าถ้าอังกฤษตัดสินใจไม่ใช้เทคโนโลยีของหัวเว่ยเพื่อการพัฒนาเครือข่าย ห้าจี จะยิ่งเท่ากับการส่งสัญญาณเชิงลบไปยังธุรกิจอื่นๆของจีนด้วย อังกฤษเองอธิบายว่าจีนไม่ทำตามข้อตกลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในวันที่ฮ่องกงกลับคืนสู่การปกครองของจีน โดยจีนระบุว่าจะดูแลฮ่องกงในรูปแบบ หนึ่ง ประเทศ สอง ระบบ วันนี้โฆษกของนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันเรียกร้องจีนไม่ให้แทรกแซง ถ้าคนฮ่องกงพ้นทะเลที่ถือหนังสือเดินทางอังกฤษจะขอเข้าไปอยู่ในอังกฤษ โฆษกของนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันระบุด้วยว่า หวังว่าจีนจะเข้าใจที่จะทำตามหลักการกฎหมายระหว่างประเทศ และระบุว่าอังกฤษกำลังประเมินกฎหมายความมั่นคง และผลทางกฎหมายในกรณีคำขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน โดยถ้าไปดูกฎหมายของอังกฤษ มีรายละเอียดที่คุ้มครอง คนที่โดนคำสั่งหรือว่าโดนคำร้องขอให้ส่งตัวกลับประเทศในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน ถ้าอังกฤษเห็นว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนก็จะมีกฎหมายคุ้มครองที่จะไม่ส่งคนเหล่านั้นกลับไปประเทศต้นทางที่ขอมานะคะ ขณะที่วันนี้มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจาก Facebook และ WhatsApp ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Facebook เช่นเดียวกัน ประกาศว่าจะหยุดประมวลคำขอของรัฐบาลฮ่องกงที่ขอให้ส่งข้อมูลเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระลอกล่าสุดเป็นผลต่อเนื่องจากการประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงค่ะ